ขวัญอุษามณีเคลื่อนไหวถึงผู้กำกับเบิ้มและสวแบงค์ซึ้งรองต่อก้มกราบในงาน จากกรณีเมื่อวันที่ 11 กันยายน ณ วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร ได้มีการจัดพิธีฌาปนกิจพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรแบงค์ หลังโดนหน่องท่าผาลูกน้องคนสนิทของกำนันนก ยิงเสียชีวิตกลางงานเลี้ยง ซึ่งในพิธีฌาปนกิจเหล่าเพื่อนร่วมรุ่นสารวัตรแบงค์ก็ได้ร่วมร้องเพลง สนสามพราน เพื่ออาลัยครั้งสุดท้าย และเมื่อวานนี้ 17 กันยายน ก็ได้พิธีพระราชทานเพลิงศพผู้กำกับเบิ้ม ณ วัดใหญ่ท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยบิ๊กต่อหรือว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เดินทางไปร่วมงานศพผู้กำกับเบิ้มด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังได้มีข้าราชการระดับสูงในจังหวัด เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 39 และนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 55 เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และในงานฌาปนกิจ กองทุน กองบังคับการตำรวจทางหลวงนั้นก็ได้มอบเงินให้กับครอบครัวผู้กำกับเบิ้มเป็นจำนวน 333,498 บาทอีกด้วย และล่าสุดทางด้านขวัญอุษามณี นางเอกคนดังนั้นก็ได้เคลื่อนไหวถึงผู้กำกับเบิ้มและสารวัตรแบงค์ โดยท่านนั้นได้โพสต์ภาพผู้กำกับเบิ้มและสารวัตรแบงค์และภาพช็อตที่รองต่อก้มกราบพ่อแม่ผู้กำกับเบิ้มในงานศพ พร้อมกับระบุข้อความว่าขวัญขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพลตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์และพลตำรวจตรีศิวกรสายบัว กับการที่จากไปอย่างนักรบ และสง่างามจนวินาทีสุดท้าย ที่ดำรงอยู่ในเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจไทย ยึดมั่นในความถูกต้องจนวาระสุดท้ายของชีวิต